โอเคครับผมวันนี้มาพบกับผม M.A.X Channel นะครับ ตอนนี้ผมเล่นเกม Pokemon go อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Pokemon go ได้เปิดเข้าเล่นในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปจับโปเกมอนมาครับ แถวแถวบ้านครับ นี่นะครับเล่นได้จริงแล้วนะครับ เพราะว่ามันเปิดให้บริการแล้ว ส่วน คนที่อยากจะเล่นครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์ไว้ด้านล่างครับ เป็น ลิงก์สำหรับไว้โหลด Pokemon go ครับ ตอนนี้ก็โหลดได้ใน Google Play และแอป Play นะครับ ผมก็อยากจะจับโปเกมอนให้ดูอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับ ผมก็ใช้ไอเทมไปเรียบร้อยนะครับ เป็นไอเทมเรียก โปเกมอนให้เข้าใกล้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะ ลองจับให้ดูนะครับ แต่มันยังไม่เกิดนะดิ โอเคนะครับ ถ้าใครก็อยากจะเล่นก็ ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าจะเอา นี่นะครับ นี่ครับ เป็นการสะสมโปเกมอนครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 40 ตัวนะครับ แล้วก็ร้านขายของครับ ใครอยากรู้ว่าจะเอาโปเกมอนฟรีจากที่ไหน เดี๋ยวก็ลองกด Subscribe ช่อง Channel ผมไว้ เดี๋ยวผมก็จะมา บอกวิธีดีๆนะครับ ว่าจะเอาได้ยังไงแบบฟรีๆครับ แบบไม่ต้องเสียเงินเติม ในกระเป๋าผมก็ของพวกนี้ก็ยังมีวิธีหาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลือ แค่ 17 ลูกเองนะครับ ที่ไว้จับโปเกมอน โอเค ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวข่าวสาร Pokemon go หรืออยากจะเล่นก็ใต้ description นะครับ สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมานี่นะครับ เกิดแล้วนะครับ ผมจะจับให้ดูเลย อันนี้คือการจับแบบ ไม่เปิดคาเมล่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันเหมือนจะเป็นบั๊กของเกมครับว่าถ้าเปิดคาเมล่าแล้วมันจะไม่เห็นโปเกมอนนะครับ ดูนะครับ มันแค่บอกตำแหน่งว่าอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่เห็นโปเกมอนนะครับ งั้นผมก็ปรับไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้เห็นมันครับ ไม่งั้นจับไม่ได้ครับ นี่โยนไปเลยครับ วิธีจับโปเกมอนก็โยนโปเกมอนให้โดนนะครับ นี่โดนเต็มหัวเลย นี่ครับ แล้วก็มาดูครับว่าจะจับได้ไหม ดิ้นดิ้นดิ้น แบบนี้คือจับได้นะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคไปเลย นี่ครับได้โปเกมอนตัวนี้มาแล้วนะครับ ชื่ออะไรผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ โอเคครับ แล้วกดตกลงไปเช็คถูก นี่นะครับ โอ้โห เลเวลก็อัพแล้วครับ เวล3แล้วก็ถ้าเวล5เราก็สามารถเลือกนะครับ ว่าจะอยู่สีอะไรเป็นสีของแต่ละทีมของโปเกมอนครับ จะมีสี3สีครับ มีสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาบอกเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากรู้เรื่องราวว่าจะทำยังไงได้โปเกมอน หรือว่าอยากจะได้ลูกโปเกมอนไว้จับ ยังไงก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีทีหลังครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ กู๊ดบายครับผม